ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 2 ล้านบาท การันตีถูกรางวัลทุกงวด รวมผลตอบแทน 51,600 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปีนะครับฝาก 100 ลุ้น 30 ล้านบาทนะครับรางวัลที่ 1 ในทุกๆเดือน แล้วก็รางวัลที่ 2 ลุ้น 1 ล้านบาท ห้ามพลาดเด็ดขาด รายละเอียดของสลากออมสินพิเศษ 2 ปีระยะเวลาการฝากนะครับฝากได้ตั้งแต่ 2 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชี บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป อายุสลาก ฝากนะครับมีอายุสลาก 2 ปี สิทธิ์การถูกรางวัล มีโอกาสถูกรางวัล 24 ครั้งด้วยกัน หน่วยละเพียง 100 บาทเท่านั้น รายละเอียดดอกเบี้ย ฝากครบ 2 ปี รับอัตราดอกเบี้ย 0.9 บาทต่อหน่วย คิดเป็นร้อยละ 0.45 ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการรับฝาก ถ้าฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ 2 ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย วงเงินการทำรายการฝากนะครับ ถ้าผ่านแอป MyMo ก็สามารถเลือกทำรายการฝากได้นะครับ มันมีตัวให้เลือกว่าจะฝาก 1,000 5,000 10,000 50,000 100,000 500,000 นะครับ หรือระบุจำนวนเงินได้ แต่จำนวนเงินถ้าฝากผ่านแอป MyMo นะครับจำนวนเงินฝากนั้นนะต้องฝากตั้งแต่ 1,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาท โดยระบุเฉพาะจำนวนที่หารด้วย 1,000 ลงตัวเท่านั้น 3 วงเงินการทำรายการสูงสุดนะครับ 10 ล้านบาทต่อวันนะครับ วงเงินรวมกับโอนเงินภายในบัญชีตัวเองด้วยนะ 4 ธนาคารไม่ออกใบสลากให้แต่สามารถตรวจสอบรายการฝากได้ในบริการนะครับ MyMo นะ 5 สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้โดยเป็นรายการฝากใหม่นะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมออกรางวัลในวันที่ 30 ธันวานะครับและพฤษภาคมออกรางวัลวันที่ 2 พฤษภาคมหยุดจัดจำหน่ายในทุกวันที่ออกรางวัลนะครับการโอนเงินรางวัลโอนเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน อัตโนมัติในวันถัดไปที่หลังการออกรางวัลนะครับเงื่อนไขหลักนะครับหากประสงค์ถอน 1 หากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้ว 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝาก 3. ต้องสมัครใช้บริการโมบายแบงกิ้งนะครับ MyMo สำหรับการทำรายการฝากถอนผ่านบริการโมบายแบงกิ้ง 4. ไม่รับฝากบัญชีร่วมบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 5. ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสิน หลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการ และประกันตัวจำเลยในชั้นศาลนะครับ หรือหลักประกันออกหนังสือค้ำประกันได้ สลากครบอายุนะครับ โอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน เงินรางวัลนะครับ มีการปรับเงินรางวัลของเลขท้าย 4 ตัวเล็กน้อยนะครับ เงินรางวัลรางวัลที่ 1จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 1 ครั้งนะครับ เงินรางวัล 30 ล้านบาท รางวัลที่ 2จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 1 ครั้ง เงินรางวัล 1 ล้านบาท รางวัลที่3นะครับมี 5 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 4 มี 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5 มี 15 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัว 1 รางวัลนะครับ มีการปรับจากเดิม 800 เหลือ 700 บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 นะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 2 ล้านบาทจะรับ 20,000 หน่วย 20,000 หน่วยนั้น การันตีถูกรางวัลทุกงวด คือเลขท้าย 4 ตัวเลขละ 700 บาทนะครับ มีการปรับเงินรางวัลนะจาก 800 เหลือ 700 บาทจำนวน 2 หมายเลขด้วยกัน 700 คูณ 2 ก็ 1,400 บาท นี่คือถูก 100% เลยนะ 1,400 บาทคูณ 24 ก็ 33,600 บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ 100 บาท 90 สตางค์คูณ 20,000 หน่วยก็เท่ากับ 2,018,000 บาท นะครับ รับไปเลยนะ ถูกรางวัลทุกงวด 1,400 คูณ 24 ก็ 33,600 บาท บวกกันก็ได้ 2,51,600 บาท เอาเฉพาะผลตอบแทน ผลตอบแทนคือดอกเบี้ย 18,000 บาท บวกที่ถูกรางวัล 33,600 บาท เป็น 51,600 บาท รับไปเลย
ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เกี่ยวกับสลากออมสินพิเศษ2ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลเลยแล้วก็ลองที่จะพิมพ์เข้ามาซิว่าทุกท่านนะครับซื้อสลากออมสินมาแล้วถูกรางวัลใดบ้างหรือเคยถูกรางวัลไหนบ้าง
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป